เขาติดเพื่อน เพื่อนฝูงเขาเยอะ กรุงเทพมันน่าตื่นเต้น มีชีวิตชีวา ขืนให้เขามาอยู่ที่นี่เขาคงทนไม่ได้หรอก เขาติดเพื่อน เพื่อนฝูงเขาเยอะ กรุงเทพมันน่าตื่นเต้น มีชีวิตชีวา ขืนให้เขามาอยู่ที่นี่ เขาคงทนไม่ได้หรอก
สวัสดีครับបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ការរៀនភាសាថៃបាទថ្ងៃនេះយើងនឹងបានរៀនអំពីប្រយោគផ្សេងផ្សេងចេញពីរឿងភាគថៃបាទដែលមានឈ្មោះថាក្រុងកម្មបាទឬភាសាខ្មែរនិយាយថាទ្រនំកម្មបាទចង់ដឹងថាមានលក្ខណៈជាប្រយោគយ៉ាងម៉េចខ្លះតោះយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាបាទ
ร้านเก่าของซอเรณูยังอยู่นะเฮีย ผมเชื่อว่าม้าเขาเก็บไว้รอเฮีย เฮียจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ร้านเก่าของซอเรณูยังอยู่นะเฮีย ผมเชื่อว่าม้าเขาเก็บไว้รอเฮีย เฮียจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ร้านเก่าของซอเรณูยังอยู่นะเฮีย ผมเชื่อว่าม้าเขาเก็บไว้รอเฮีย เฮียจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้
ร้านเก่าของซ้อเรณูยังอยู่นะเฮีย ผมเชื่อว่าม้าเขาเก็บไว้รอเฮีย เฮียจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ร้านเก่าของซ้อเรณูยังอยู่นะเฮีย ผมเชื่อว่าม้าเขาเก็บไว้รอเฮีย เฮียจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ តូបចាស់របស់សរេនូនៅដូចដើមណាហៀខ្ញុំជឿថាម៉ាក់គាត់រក្សាទុកចាំហៀហៀត្រឡប់មកពេលណាក៏បានហាងឬតូបចាស់របស់សរេនូនៅដដែលណាហៀខ្ញុំជឿថាម៉ាក់គាត់រក្សាទុកចាំហៀហៀត្រឡប់មកវិញពេលណាក៏បានបាទពាក្យថាកៅកៅបាទកៅប្រែថាចាស់ចាស់បាទเก็บไว้เก็บไว้បាទเก็บไว้ប្រែថារក្សាទុករក្សាទុកបាទต่อไปครับ
อืมใช่เฮีย กลับมาค้าขายบ้านเราแบบที่เตี่ยแบบที่ม้ากลุยทางไว้ไม่ดีกว่าเหรออืมใช่เฮีย กลับมาค้าขายบ้านเราแบบที่เตี่ยแบบที่ม้ากลุยทางไว้ไม่ดีกว่าเหรออืมใช่เฮีย กลับมาค้าขายบ้านเราแบบที่เตี่ยแบบที่ม้ากลุยทางไว้ไม่ดีกว่าเหรอ
ใช่เฮีย กลับมาค้าขายบ้านเรา แบบที่เตี่ยแบบที่ม้ากรุยทางไว้ไม่ดีกว่าหรอ ใช่เฮีย กลับมาค้าขายบ้านเรา แบบที่เตี่ยแบบที่ม้ากรุยทางไว้ไม่ดีกว่าหรอ បាទពិតហើយហៀត្រឡប់មកលក់ដូរនៅផ្ទះយើង តាមដែលប៉ាតាមដែលម៉ាក់ត្រួសត្រាយផ្លូវទុកមិនល្អជាងទេឬពិតហើយហៀត្រឡប់មកលក់ដូរនៅផ្ទះយើង តាមដែលប៉ាតាមដែលម៉ាក់ត្រួសត្រាយផ្លូវទុកមិនល្អជាងទេឬបាទពាក្យថាค้าขายค้าขายប្រែថាលក់ដូរលក់ដូរបាទกรุยทางกรุยทางกรุยทางប្រែថាត្រួសត្រាយផ្លូវត្រួសត្រាយផ្លូវបាទต่อไปครับ
จะให้ฉันทิ้งคุณหนูออน ฉันคงทำไม่ได้หรอก จะให้ฉันทิ้งคุณหนูออน ฉันคงทำไม่ได้หรอก จะให้ฉันทิ้งคุณหนูออน ฉันคงทำไม่ได้หรอก
จะให้ฉันทิ้งคุณหนูออนฉันคงทำไม่ได้หรอก จะให้ฉันทิ้งคุณหนูออนฉันคงทำไม่ได้หรอกបាទឲ្យខ្ញុំចោលអ្នកនាងអនខ្ញុំប្រហែលជាធ្វើមិនបានទេឲ្យខ្ញុំចោលអ្នកនាងអនខ្ញុំប្រហែលជាធ្វើមិនបានទេបាទคำว่าทิ้งทิ้งបាទทิ้งแปลថាចោលចោលបាទต่อไปครับ
เขาเองก็คงไม่ยอมเหมือนกัน เขาเองก็คงไม่ยอมเหมือนกัน เขาเองก็คงไม่ยอมเหมือนกัน
เขาเองก็คงไม่ยอมเหมือนกัน เขาเองก็คงไม่ยอมเหมือนกันนะគាត់ខ្លួនឯងក៏ប្រហែលជាមិនព្រមដូចគ្នាគាត់ខ្លួនឯងក៏ប្រហែលជាមិនព្រមដូចគ្នាបាទคำว่าไม่ยอมไม่ยอมแปลថាមិនព្រមមិនព្រមបាទต่อไปครับ
แต่ว่าทะเบียนก็ยังไม่จดกันไม่ใช่เหรอ แต่ว่าทะเบียนก็ยังไม่จดกันไม่ใช่เหรอ แต่ว่าทะเบียนก็ยังไม่จดกันไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าทะเบียนก็ยังไม่จดกันไม่ใช่หรอ แต่ว่าทะเบียนก็ยังไม่จดกันไม่ใช่หรอតែថាអេតាស៊ីវិលក៏នៅមិនទាន់ចុះជាមួយគ្នាមិនអញ្ចឹងហ៎តែថាអេតាស៊ីវិលក៏នៅមិនទាន់ចុះជាមួយគ្នាមិនអញ្ចឹងហ៎ពាក្យថាทะเบียนทะเบียนឬทะเบียนสมรสបាទប្រែថាអេតាស៊ីវិលអេតាស៊ីវិលបាទต่อไปครับ
อืม หรือว่าเฮียพาเขามาอยู่ด้วยเลยก็ได้นี่ อืม หรือว่าเฮียพาเขามาอยู่ด้วยเลยก็ได้นี่ อืม หรือว่าเฮียพาเขามาอยู่ด้วยเลยก็ได้นี่
อืม หรือว่าเฮียพาเขามาอยู่ด้วยเลยก็ได้นี่ อืม หรือว่าเฮียพาเขามาอยู่ด้วยเลยก็ได้นี่ อืม ឬថាហៀនាំគាត់មកនៅជាមួយតែម្ដងក៏បាន អឺ ឬហៀនាំគាត់មកនៅជាមួយតែម្ដងក៏បានបាទពាក្យថាផាផាបាទផាប្រែថានាំនាំបាទต่อไปครับ
เขาติดเพื่อน เพื่อนฝูงเขาเยอะ เขาติดเพื่อน เพื่อนฝูงเขาเยอะ เขาติดเพื่อน เพื่อนฝูงเขาเยอะ
เขาติดเพื่อน เพื่อนฝูงเขาเยอะ เขาติดเพื่อน เพื่อนฝูงเขาเยอะគាត់តាមមិត្តភក្តិមិត្តភក្តិគាត់ច្រើនគាត់តាមមិត្តភក្តិមិត្តភក្តិគាត់ច្រើនបាទคำว่าติด ติดបាទติดប្រែថាជាប់បាទជាប់ប៉ុន្តែក្នុងប្រយោគនេះប្រែថាតាមបាទទៅតាមសម្របនៃប្រយោគបាទต่อไปครับ
กรุงเทพมันน่าตื่นเต้น มีชีวิตชีวา ขืนให้เขามาอยู่ที่นี่เขาคงทนไม่ได้หรอก กรุงเทพมันน่าตื่นเต้น มีชีวิตชีวา ขืนให้เขามาอยู่ที่นี่เขาคงทนไม่ได้หรอก กรุงเทพมันน่าตื่นเต้น มีชีวิตชีวา ขืนให้เขามาอยู่ที่นี่เขาคงทนไม่ได้หรอก
กรุงเทพมันน่าตื่นเต้น มีชีวิตชีวา คือให้เขามาอยู่ที่นี่ เขาคงทนไม่ได้หรอก กรุงเทพมันน่าตื่นเต้น มีชีวิตชีวา คือให้เขามาอยู่ที่นี่ เขาคงทนไม่ได้หรอก បាងកកវាគួរឲ្យរំភើបមានជីវិតជីវ៉ាគឺឲ្យគាត់មកនៅទីនេះគាត់ប្រហែលជាទ្រាំមិនបានទេបាទបាងកកវាគួរឲ្យរំភើបមានជីវិតជីវ៉ាឲ្យគាត់មកនៅទីនេះគាត់ប្រហែលជាទ្រាំមិនបានទេបាទคำว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นแปลថារំភើបបាទคำว่าทน ทนបាទทนแปลថាទ្រាំទ្រាំឬអត់ធ្មត់បាទต่อไปครับ
เฮีย นี่เฮียบีบตัวเองจนไม่เหลือทางเดินเลยนะ เฮีย นี่เฮียบีบตัวเองจนไม่เหลือทางเดินเลยนะ เฮีย นี่เฮียบีบตัวเองจนไม่เหลือทางเดินเลยนะ
เฮีย นี่เฮียบีบตัวเองจนไม่เหลือทางเดินเลยนะ เฮีย นี่เฮียบีบตัวเองจนไม่เหลือทางเดินเลยนะ เฮีย នេះហៀគាបខ្លួនឯងរហូតមិនសល់ផ្លូវដើរទាល់តែសោះ ហៀ នេះហៀគាបខ្លួនឯងរហូតមិនសល់ផ្លូវដើរទាល់តែសោះបាទ คำว่าบีบ บีบ បាទ บีบ ប្រែថាគៀបឬច្របាច់បាទ
បាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះយើងរៀនតែប៉ុណ្ណេះសិនសន្យាជួបគ្នានៅក្នុងឱកាសក្រោយបាទសូមអរគុណขอบคุณครับ។